ปัญหาโช้คสตรัทยี่ห้อเดียวกันแบรนด์เดียวกันรถรุ่นเดียวกันล้อยางสเปคทุกอย่างเหมือนกัน แล้วก็จัดทรงความสูง fitment เดียวกันด้วย แต่ feeling ออกมาไม่เหมือนกัน เป็นเพราะอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปแนวทางสำหรับคนที่เป็นปัญหานี้อยู่ เพราะว่าตัวผมเองติดตั้งทุกวันก็เจอปัญหานี้ เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกัน เพื่อไว้เป็นแนวทางว่าทำไมทุกอย่างเหมือนกันแล้ว feeling ออกมาไม่เหมือนกันนะครับที่ผมเจอนะครับอย่างแรกเลยนะครับ พวกโช้คสตรัทบางทีอ่ะเราใส่แบรนด์เดียวกันแท้ๆทุกอย่างเหมือนรถเพื่อนเลยแต่ feeling ออกมาไม่เท่ากัน ตรงนี้ผมก็เจอนะครับ เพราะว่าผมติดตั้งไปบางทีมีสูตรมีค่าที่ผมอะ จดเอาไว้ว่าค่านี้กับรถรุ่นนี้ยางล้อยางแบบนี้ออกมา feeling จะต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ปรับเบอร์แบบนี้นะครับ แต่ผลออกมากลับไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกที่ผมเจอก็คือส่วนมากนะครับล็อตของโช้คที่ผลิตมาบางรอบครับเขามีการปรับปรุงแล้วทางบริษัทอาจจะไม่ได้แจ้งเรา แต่เราติดตั้งใช้สูตรเดิมสเปคเดิม มันทำให้ feeling ออกมาไม่เหมือนเดิม ฉะนั้นเวลาติดตั้งโช้คสตรัทที่ร้านจะต้องออกไปลอง แล้วก็ออกมาไล่ปรับพวกค่า preload สปริงค่าความหนืด เพื่อให้ตรงกับ step การใช้งานของลูกค้านะครับ เพราะบางทีอ่ะโช้คสูตรอ่ะบางทีมันใช้ไม่ได้ผลเสมอไปนะครับ มันต้องลองวิ่งจริง แล้วก็ใช้สถานการณ์จริง เพราะว่ารถแต่ละคันวิ่งมากิโลเมตรไม่เท่ากัน มีการสึกหรอของช่วงล่างที่ไม่เท่ากัน ฉะนั้นออกมา feeling ก็จะแตกต่างกันที่จุดนี้ด้วยนะครับ เพราะบางทีผมอ่ะจัดทรง fitment ความสูงอ่ะตั้งค่าทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่ความสูงรถในรถ body เดียวกัน สเปคล้อยางเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน แต่กับความสูงไม่เท่ากัน เพราะบางทีติดตั้งอ่ะคันที่หนึ่งคันที่สองทุกอย่างเซตในแบบเดียวกันแต่กลับออกมาในความสูงที่ไม่เท่ากันทั้งๆที่ก็เปลี่ยนพวกบูชยางเบ้าโช้คต่างๆเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมอ่ะเจอปัญหาคือเซตโช้คสตรัทแต่ละครั้งก็คือ feeling ออกมาไม่เท่ากัน ความสูงไม่เท่ากัน ฉะนั้นเวลาติดตั้งโช้คที่เพื่อนๆถามว่าพี่ขอสูตรหน่อยได้ไหมปรับความหนืดเท่าไหร่ ผมใช้งานแบบนี้ปรับเบอร์ไหนดีบางทีผมอาจจะบอกไม่ได้เพราะว่าบอกไปแล้วบางที feeling ที่ออกไปมันอาจจะไม่ตอบโจทย์หรือไม่ได้ค่าที่ดีที่สุดสำหรับ คนใช้งานคนนั้นหรือคนขับคนนั้นนะครับ ฉะนั้นผมจะมีการลอง test แล้วก็ปรับเซตคันต่อคันที่เขาบอกว่าปรับเซตคันต่อคัน มันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าแต่ละคัน การสึกหรอของตัวช่วงล่างรถยนต์ body รุ่นเดียวกันก็จริงแต่รถแต่ละคันวิ่งมาไม่เท่ากัน แล้วก็ตัวปีโช้คอะบางทีอะมาในปีเดียวกันก็จริงปี สองพันยี่สิบสาม แต่ feeling แต่ละรอบแต่ละรอบออกมาไม่เหมือนกัน ผมเจอปัญหานี้อยู่บางทีก็งงว่าว่าเป็นเพราะอะไรก็ต้องมานั่งไล่ปรับแต่งพวกระยะโช้คค่าความสูงรถ preload สปริงความหนืดใหม่ แล้วก็บางทีก็เจอปัญหาที่แบบไล่ไม่จบก็ต้องมาดูจุดอื่นที่ว่ามีจุดไหนที่มันสัมพันธ์ที่จะทำให้เกิดปัญหาที่จุดนี้ได้บ้าง มันก็เลยเป็นการติดตั้งที่ถือว่าค่อนข้างที่จะต้องมีรายละเอียดเป็นความรู้สึกของการติดตั้งเราต้องใช้ feeling ในการจับแล้วคราวนี้ต้องดูโจทย์สำคัญคือโจทย์ของลูกค้าที่ให้เรามาว่าเขาต้องการ feeling เนี้ยเขาตอบโจทย์ไหมเพราะบางทีอะครับผม setting ไปบางทีเอาตัวเองเป็นหลักก็ไม่ได้ต้องดูที่โจทย์ที่ลูกค้าใช้ บางคันผมติดตั้งไป feeling ผมว่าโอเคแล้วแต่ลูกค้าก็ยังรู้สึกว่ามันนุ่มไปหรือมันแข็งไปนะครับหรือบางคันผมติดตั้งไป ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ลูกค้ากลับบอกว่าโอเคใช้ดีตอบโจทย์เขามาก ก็เป็นได้เพราะว่า feeling เป็นเรื่องของความรู้สึก แต่ละคน step การใช้งานการขับขี่ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน feeling โช้คก็เลยมีการปรับแต่งปรับเซตหลังการขายเพื่อให้มาตอบมาปรับเซตมาแก้ไขเพื่อให้ตรงโจทย์กับ step การใช้งานของแต่ละคน เพราะว่า feeling แต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันเหมือนอาหารอย่างบางคนกินรสเผ็ดเผ็ดของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเผ็ดของคนภาคกลาง ภาคใต้ภาคเหนือ feeling ของเผ็ดแต่ละที่ก็แตกต่างกันไป ฉะนั้น feeling โช้คก็เหมือนกัน ผมเลยมีบริการปรับเซตหลังการขายให้ทีเพื่อให้ลูกค้าไปลองใช้ดูก่อน ดู feedback อีกทีว่าพี่มันแข็งเกินไปปรับเซตให้นุ่มกว่านี้ได้ไหม ก็มาคุยกันมาดูโจทย์ว่าโช้ครุ่นนั้นสเปคล้อยางคันนั้น สามารถปรับเซตไปในทิศทางโจทย์ของลูกค้าได้ไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นเป็นส่วนควบด้วยเพราะว่าช่วงล่างไม่ได้มีแค่โช้คเดียวมีปัจจัยอื่นด้วย ต้องมาคุยกันมาจอยกันเพื่อให้ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุด ได้โช้คสตรัทที่ตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะครับ ก็ประมาณนี้จะได้เป็นแนวทางไว้สำหรับคนที่งงว่าทำไมโช้ครุ่นเดียวกับเพื่อนล้อยางสเปคทุกอย่างเหมือนกันแต่ feeling ไม่เหมือนกัน จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องเซตใหม่ตามการใช้งานอีกทีหนึ่งเพื่อให้ตรงโจทย์ตรงสไตล์การใช้งานของเรานะครับ ไว้เป็นแนวทางแล้วกัน วันนี้ผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ